กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบ้อสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศเนาะทุกคนเอ่ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตู้ซิดค่ายเดย์อีกแล้วทุกคนเนาะอ่าทุกคนเอ่ยเดี๋ยว มื้อนี้อ่าตู้ซิดจะมา พามาวัดเนาะอ่าเดี๋ยวมาอย่างเดียวไปเบิ่งน้ำกันทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบ้อสุขุสุคนอีกเทื่อหนึ่งเนาะ อ่ามื้อนี้ก็อยู่
ทางอ้ายสมบัติเพิ่นพี่น้องเอ้ย
วัดป่ากับทีมงาน
สบายดีเด้ออ้ายสมบัติเด้อ
เนาะทุกคนอยู่กับอ่า บ่าวเวียง บ่าวคำเนาะสบายดีบ่าวคำบ่าวเวียงเนาะ
สบายดีทั้งตู้ชิดนำ
และกะพระเอกในมื้อนี้เนาะกะ
โดย
สบายดีอ่าอ้ายสมบัติเนาะ
โดย
อ่าหรือว่าตู้สมบัติเพิ่น
โดย
อ่ามื้อนี้ตู้ชิดก็ได้ไปรับเอาฮอดเฮือนเนาะ
โดย
โดย
อ่ากับทีมงานเฮา บ่าวคำบ่าวเวียงเนาะ เฮาก็ได้ไปรับเอาฮอดเฮือนเพื่อมายังมื้อนี้เนาะ
มา บวช
อ่า อนุโมทนาบุญนำมา
โดย
ให้สมบัติเนาะมื้อนี้เพิ่นจะมาบวชเนาะ อ่าเพิ่นโทรหาแต่เมื่อคืนนี้เนาะ
โดย
เพิ่นโทรให้มาหาให้มารับเพิ่นพาเพิ่นมาบวชแน่เพิ่นว่า
โดย
เนาะกับเฮาก็ได้ร่มกับทีมงานเฮา เนาะทีมงานเฮาเนาะ
โดย
ทางเบาคำแล้วก็เบาเวียง อ่าแล้วก็ หาสละเวลามา
โดย
พาเพิ่นมาเนาะ
โดย
อ่าแล้วก็ ทางเอื้อยเกษาเพิ่นถ่ายอยู่พุ่นแล้วเนาะ
โดย
ก็เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ
โดย
อ่ะไปนำเลยนำทางไปเลยเนาะ อืม ครับสบายดี เอฟ ซี ตู้ซิดอีกเทื่อนึงเนาะกะ จะเห็นอยู่เนาะว่าตู้ซิดจะมา เรื่อยอยู่เนาะทุกคนเอ่ย มาหาอ่า อาสมบัติเพิ่นกับเอื้อยเกษาเพิ่นเนาะ อ่าลืมบอกเนาะตู้ซิดจะ ได้อนุโมทนาบุญนำเนาะ มาซื้อน้ำมาถวายเนาะถวายน้ำเป็นปัจจัยเนาะ อ่าน้ำดื่ม มาสั่นซะทุกคนเอ่ย มื้อนี้อากาศดีอะไรทุกคนเลยเนาะมื้อนี้ก็ครึ้มอากาศดีครึ้มฟ้าครึ้มฝน อากาศเย็น เนาะ อ่ะไอ้สมบัติเอ้ย
วัดป่านาคา
อ่ะเดี๋ยวถามก่อนเนาะ วัดหยังอันนี้
วัดป่านาคาธิบดี
อ่าที่ที่จะบวชนี่เจ้าสิบวชจากมือหรือว่าบวชเลยบอกหรือว่าอะไร
บวชเจ็ดวันพ่อแม่พี่น้อง
บวชเจ็ดมื้อเนาะเจ็ดมื้อคือว่าเจ็ดวัน
บวชเจ็ด เจ็ดวันบวชอ่า บวชให้ภัยเป็นพิเศษบ่หรือว่าอะไร
บวชให้คือยังเมนูคำสอนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ยาเมนูคำสอนเพิ่นอยู่ไสเนาะ
โดย เพิ่นอยู่ฮ่องกง ผู้เพิ่น
โอ้ผู้เพิ่นเฮ็ดเฮือนให้เจ้าบ่
ผู้เพิ่นซื้อดินให้
ผู้เพิ่นซื้อดินให้เนาะ
โดยก็เฮ็ดเรือนก็หลายๆท่าน
อ่าบวชให้หลายๆท่านนำเลยเนาะ
บวชก็ ให้หลายๆท่านพ่อแม่พี่น้อง
อาสาธุให้ได้บุญนำเนาะเฮากันมื้อนี้เนาะ
จุดหลักก็คือยังเมนูคำสอนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อื
เพิ่นเป็นผู้ซื้อดินเพิ่นเป็นผู้ที่บ่อนให้พักพิง
ม อืม เจ้าการเลยตอบบุญคุณบ่ฮู้ว่าสิตอบอะไรก็เลย
โดย
บวชให้เพิ่นเนาะ
ขอบวช
อ่าและข่อยก็เชื่อว่านั่นนี่เนาะไอ้สมบัติ
โดย
ข่อยเชื่อว่าเพิ่นก็บ่ได้ต้องการหยังจากเจ้าดอก
โดย
เพิ่นเห็นเจ้ามีความสุขสบายเพิ่นก็มีความสุข
โดย
และเพิ่นก็อยากขอให้เจ้าสิ่งที่เพิ่นต้องการคือ
โดย
เห็นจะเป็นคนดีแล้วก็สู้
โดย
ชีวิตแบบนี้ต่อไป
โดย
อ่าโดยเนาะสาธุเนาะบ่เวียงเนาะ
แม่
โดย
อืม
ให้ทางไอ้สมบัติเพิ่นไปโปรดผม
อ่าเพิ่นสิโกนผมบ่นี่
โดย
อ่าไปไปไป
ก่อนเนาะ
อืมเดี๋ยวไปทักทายเพิ่นก่อนเนาะอืม
รักไทยรัก
ภรรยาเพิ่นอยู่ทางพุ่นเนาะบอกคำเนาะอ่าภรรยาเพิ่นอยู่พุ่นทุกคนเด้อ่า
เดี๋ยวถ้ามีจ้างอะไรก่อน
เนาะ
คือคือนั่งดูกัน
ตัดมาเนาะทุกคนเลยอ่า
มาสามคนบ่มานี่
แม่
สบายดีบาเท่เนาะอ่าโดยสบายดีคือกันเนาะอ่าเป็นได้มาแต่จักโมงเนาะเจ้านี่
มามาเมื่อกี้ไหน
โอ้
แม่
มามานี่เนาะอืมนี่ก็บาวเท่เนาะ เอฟ ซี บาวซิดเอยอาจจะอ่า เอฟ ซี ตุชิตอาจจะคุ้นอยู่ดอกเนาะเพิ่นก็ เอฟ ซี เพิ่นหลายแล้วได้หลายอ่าเนาะอ่าดีใจเนาะเห็นกันมื้อนี้อ่าสบายดีเนาะ
เจ้ากันทาง
โอ้ยสบาย
อ่าเจ้ามาแต่จักโมงนี่
เคยบวช
ฮะเจ้ามาแต่จักโมง
แต่ละวัดก็เฮาก็บ่
เอาบ่ปากซ้ำบัด <laughs> เจ้ามาแต่จักโมงจะมา
มาจะมาบางใด
เอา
ต้องไปถาม
อ่า
ยังศิริวัฒน์เพิ่น
ตอนนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดโมง
มีบ่
คือว่ามีแต่อาจารย์
เพราะว่าแต่ละวัดมันสิบ่คือกันนะ
โอ้
ต้องไปถามพระอาจารย์เพิ่นเลย
ต้องมีปัจจัย
แม่ต้องเฮ็ดอยู่แล้วบ้าง
แม่
โดย
ต้องมีปัจจัย
อ๋อแบบใดปัจจัยที่เฮาบวชนะบ่
ปัจจัย
เฮาเฮ็ด
ไปบ้าง
เคนให้
ใส่บ้างใส่
ใส่บ้าง
เป็นพิธีนะบ่
ไปเพิ่นโดย
อ่าอ่าบ่ฮู้ว่า
อันนี้ก็
อยู่
ขอไป
ทางไทยสิคือกันอยู่บ่เนาะไปเดี๋ยวเฮานำไปเบิ่งเพิ่นโกนผมบ่
เฮาต้องไปเอาน้ำของเฮาลงมาในรถ
อ่าไปไปไปย่างย่างตัวเวียงกับตัวคำย่างเลยขอยสิเป็นคนไทยเอาเนาะเฮาก็ได้อ่า
เอาน้ำมาให้เพิ่นก่อน
เฮาก็
มาร่วมกันอยู่นี่เนาะร่วมกันอยู่นี่
เฮาก็ได้มีน้ำมาถวายเนาะทุกคนเลย
โดย
อ่า
น้ำมาให้แต่มื้อนี้ก็อาจจะบ่มียูทูบเบอร์หลายเนาะหลายคนเพิ่นก็แยกไปหาเฮ็ดเวียกต่างคนต่างไปเนาะ
อ่า
ปกตินี่ก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็มา
เฮาก็สละเวลามาคือกันเนาะมื้อนี้ก็ทุกคนเอ้ย
ตามคำเชิญของเพิ่นเนาะ
อ่าเพราะว่าเพิ่นก็ได้โทรหาสองเทื่อเนาะเพิ่นโทรหาเนาะ โอ้
เอาน้ำมาให้
อ่ะ อ่าตัวได้สิถือได้นี่เนาะ
เดี๋ยวผมทำลงก่อน
อ่าให้บอกคำลงก่อนเนาะ
จะได้อยู่แล้ว
อ่าเนาะมา ก็ขอให้อ่า เอฟ ซี อ่าตุชิต เอฟ ซี บ่อคำ เอฟ ซี บ่อเวียงได้บุญน้ำกันเนาะมื้อนี้เนาะสาธุเนาะ
นี่เฮามาบุญน้ำกัน
อ่าให้ทุกคนได้บุญอัน อนุโมทนาบุญน้ำกันเพิ่นน่ะเนาะทุกคนเอ้ย
ว่าอยู่วัดพี่น้องไอ้ฝนก็สิตกเนาะพี่น้องเนาะ
แม่
นี่ฝนก็ใกล้สิตกแล้วแต่หลังจากที่ว่าฝนบ่ได้ตกมาตั้งแต่
ค่อยค่อยว่าไข้กลัวแดดอยู่ได้ตัวเอ้ย
แม่
เนาะอากาศดีเนาะตัวเนาะป้าบ่คำเพิ่นได้หลายอีหลีนี่
ได้เนาะมื้อนี้ก็ได้
ได้หลายแพ็คอีหลีเพิ่นเนาะ
พี่น้องเอ้ย
ที่นี่ไปถามทางอ่า พี่เกษาเพิ่นอาจจะดีใจบ่หรือว่าอึ้งนั่นแหละเนาะถามเพิ่นสองเทื่อเพิ่นก็ค้างเลยทุกคนเอ้ย อ่า จนได้ถามเทื่อที่สามเนาะ อ่าเราก็จะเอามาเก็บไว้อยู่นี่เนาะมาร่วมกันอยู่นี่เนาะ อืมอ่ะ
สบายดี
โอ้ มันน่าฮักแท้ทุกคน
สวัสดีทั้งบ่าวมีเนาะ
อ่ะสบายดีบ่าวพามีเนาะ
เพิ่นเนาะ
อ่าเลย
มาแต่เช้าอุ่นบ่
มากินนี่เนาะทุกคนเนาะ กินนี่
โดย
ไปรับเอาอ่าไอ้สมบัติเพิ่นอยู่เฮือน
ทางเจ้เฮาบ่ได้มาบ่
บ่เนาะ
อ๋อ
เพิ่นมีธุระเนาะ
โดยโดย
เพิ่นไปมุกมื้อนี้เนาะทางอาสาวกึมเนาะ
โดย
ทางสาวกึมใจสว่างเพิ่นเนาะ
โดยจักเจ้าภาพเพิ่นไปทางใดแล้วเนาะ
จังหวะเนาะเดี๋ยว เฮาก็สิเลาะแถวนี้แหละทุกคนเลยสิพามาวัดมื้อนี้ มาชมบรรยากาศเขาเอิ้นเพิ่นเอิ้นว่าวัดป่าเนาะอยู่นี่เนาะ
ไว้คลิปหนึงว่านี่
ฮะ จะว่าหยัง
เอาว่าว่าไทยทำดีบ่หรือว่าต่อต่อ
เออก็ถ่ายไปเรื่อยๆเนาะ เบิ่งก่อนเนาะทุกคนเอ้ยถ้าหากว่ายาวเกินมันยาวเกินก็สิเฮ็ดเป็นสองคลิปเนาะ
ดู
ทุกคนเอ้ย เพื่อว่าให้อ่าพ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งแหละ จะบ่เป็นการเบื่อ เนาะ เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งแถวนี้ก่อนเนาะทุกคนเอ้ย
ไปเลาะเบิ่งทั้งคุณน่ะ บรรยากาศแถวนายสมบัติเพิ่นไปถามพระอาจารย์เนาะว่าเพิ่นสิ โกนผมน่ะเพิ่นมีหยังแน่เนาะพี่น้อง
อ่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นไปถามมัน พี่สมบัติเพิ่นไปถามว่าสิโกนผมโกนผมนะบ่
โดยแล้วก็มี ปัจจปัจจัยน่ะเพิ่นเว้าเนาะ
อื ม
ได้มา ทางไหนเพิ่น เพิ่น
โอ้บรรยากาศดีเนาะทุกคนเลย อยู่ป่าเนาะหายากกันด้วยบรรยากาศนั่นนี่ อืมใส่ช่องเอาบ่
โดย
อืมวิธีเพิ่นนะเพิ่นเอิ้นว่าใส่บั้งเนาะทุกคนแต่ว่า เพิ่นบ่มีบั้งก็เลยใส่ช่องเอาเนาะ อ่า นี่ก็อาจจะเป็นอ่ากุฏิเนาะกุฏิอีกกุฏิหนึ่ง อ่า อ่าตอนนี้เพิ่น ก็สิได้โกนผมเลยเด้อทุกคนเลยเนาะ อืม
บ่เข้าแล้ว
อืม
อ่ะคงเดือบ่อยากเข้าปานใดเนาะทุกคนเลย
เริ่มบ่เข้าแล้ว
เปลี่ยนทรงแบบนี้เนาะ
เจ็บอยู่บ่ ต้องเริ่มบ่เข้าแล้วมัน เข้ม
เฮ็ดจังไดบัด แก้วบ่บัด
ได้เด้อ
เฮ็ดจั่งใด
มันบ่อยากคมปานใดเนาะ
ถึงแล้วเด้
คงเดือบ่เข้าซ้ำบ่เวียง
โดย
สิแล้วอยู่บ่นี่ ฮะ
จังว่าบ่ได้หรอกต้องไปหาปูนบนใหม่
บ่แพ้บ่
แทเอาเนาะคันมีมีแทเนาะ
เออมีเม็ดแถก็เม็ดแถเลย
แต่ว่า เราจะแสบแน่เนาะ
โดย
แสบหน่อยนึง
โกนอยู่ห้างก็ได้ป่ะครับ ได้กันบ่
มีห้านบ่แถวนี้
โกนได้บ่อยู่ฮะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะมันเทื่อเพิ่นแทได้เนาะให้เพิ่นลองแทเบิ่งก่อนเพิ่นมีอุปกรณ์อยู่เนาะ
เอาก็ค่อยเอานี่สิเอาแบบให้มันบางๆก่อนเนาะ นี่
เฮาก็
พอนนั่นก่อน
แม่นเพราะมันบ่หนานะ
ตัวใดบ่อนใดบ่ออกเฮาก็จังแทเนาะ
แม่น
เด้ล้างหัวได้ เอาละ
ไปล้างหัวก่อน ไปล้างหัวก่อนให้ผมเปียกแล้วเฮาจังแทง่าย
แม่น ไปให้ผมเปียกก่อน
บ่ต้องย่านนั้น เปื้อนดอกเพราะว่าเฮา บาดบาดเฮาแทแล้วเฮาก็สิใส่อ่าผ้าเหลืองเลยเนาะเฮาบ่ได้นุ่งเสื้อนุ่งโชงดอกทุกคนเลยบัดนี้ เดี๋ยวเราจะปิดกล้องไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะพักก่อน เนาะ โอเค ทุกคนนะตัดภาพมา เพราะว่าเกิดเหตุบ่คาดฝันเกิดขึ้นกี่นี่อ่าต้องเดอเพิ่นบ่เข้า
คือบ่เข้าบ้านมานี่ต้อง
อ่า ก็เลย
บ่เข้าเนาะ
เฮ็ดแบบ
ต้องเอามีโกนมาโกนเอาบัดนี้เนาะ
อ่า ย่าเพิ่นก็เลยใช้วิธีว่าโกนเอาเพิ่นว่า
เฮ็ดพิธีใหม่
โดย
โดย
ต้องได้ฮัก ผมยังใหม่อยู่
บ่เข้าเนาะอันนี้ก็ได้
แม่นเนาะ
ของผมเพิ่นหลายพุ่นเนาะ
บาดเนี่ยเนาะ
ทีมตรงนี้บ่
บ่มีผ้าแพรเนาะให้เพิ่นเช็ด
ให้เพิ่นให้เพิ่นหนีบบ่นี่นะ
เช็ดก่อนเนาะ คือบ่เอาเสื้อ
สบู่เข้าหน้าเอาว่าเสือ
เอาเสื้อแล้วเช็ดให้รถเช็ดหน้าแล้วนะสบู่เข้าตาแสบเด้ เนาะ
อืมเอานั่นคอยแชะเอาบ่ได้บ่
แค่เลย ฮะ
เอาอันนั้นบ่ได้อยู่จัก
มาได้
เป็นกำลังแท้หัวพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อทางตู้ซิดเนาะ
อ่า
ถอดใหม่อันนี้
โดยเบิดสุคนเบาเวียงเบา
สบายดีเนาะป้า
โ
โดย
พามี
ดยเจ้าเจ้า
อืม
แหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เป็นกำลังแท้หัวเนาะ
ตรงเด้อ เด้อบ่เข้า
ทางเดิมบ่ ตรงเด้อบ่เข้าบัดนี้
ได้ได้อ่ะ
แม่น
<laughs> มีโกนโกนเนาะ
โอ
อื้ม
บ่มีของเด้อบ่ไฟมีแถว
มีแต่อยู่ห้าง
อยู่ห้าง
ใช่กะบ่
ของเดือบ่เข้าซ้ำเนาะ
เล่นไปโกนอยู่นอกแล้วจะเข้ามาก็ได้อยู่
โดย ไปซาไปนั่งอยู่พุ่นก็ได้เอ้ยเนาะ
ทีมงาน
โดยสบายดีเด้ออ้ายเด้อโดย
ไป เสือนี่เช็ดหน้า
เจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เสื้อเช็ดหน้ารถนั่นใดก็บ่ได้นุ่งแล้วมื้อนี้เสื้อน่ะ
อันบ่ตู้ซิดเพิ่นบ่ได้ให้ให้เฮาเฮ็ดบ่ว่าอันผู้นั้นแท้อันนิดหนึ่งผู้นี้แท้นิดหนึ่งบ่แม่นบ่
บ่บ่เฮ็ดมันน่ะก็ได้เนาะญาเนาะ
อืม
แล้วแต่
โดย
ถ้าอยากเฮ็ดนั่นน่ะก็เฮ็ดเนาะ
เพราะว่าก็เห็นช่วงงานบวชน้องธงเพิ่
อืม
อ่า
นก็ให้ผู้ละนิดนะตู้
อันนี้ก็แกะออกจากกล่องมันโหลด
แล้วก็ใส่ใส่น้ำมันใบตองนั่นบ่
บ่ได้ฮักอันนี้
แม่นอันนี้บ่ได้มีบ่
โอ้
อันนี้บริมีที่
อันนี้น่ะคือบวชหยังก็ยาบวชจั่วบ่
ประตู
โอ้เจ้าเจ้า
จัว ผมกับผมมันยาวนี่เนาะ
โดย
มีโกน มีโกนบาดที่นี่บ่คือว่าตรงเดิน
หืม
ไม่โกน
ไม่โกนแล้ว
มีโกนอ๋อ
อันบ่บ่มีมีดตัดเนาะเอ้ยสาเนาะ
อืม
บ่ เอามีดตัดตัดออกซะก่อน
นี่มีตัดนี่นะนี่มีตัด
แม่นมีตัดตัดตัวตัวยาวออกก่อนนี่ก็ได้เนาะ
ตัดอันนี้ก็ได้ อันนี้แกะออกจากกล่อง
เอานี่
โอ
อันนี้ฮะ
ทูออกก่อนมาได้บ่
้เข้าอยู่ทางยาเพิ่นว่า
บ่แล้วมันมันได้แต่ใส่นั่น
มันเปียกบ่
มันเปียกแล้ว
ใช่เลยอัน
ดี
โถนั่นนะ
โดย
โทอันล่าง
เออปวดที่ไหน
โทล่างผมออกเนาะแต่มีแถ
มีแท้ตัดอันอันนั้นเนาะตัดนะตัดขวบขวบ
อืม
ไปโกนบาดพี่น้องเลือดออก
ก็คืออ้ายสมบัติบวชนี่ก็คือบวช
โอ้
มีโกนบาดเมื่อกี้เนาะพี่น้องเนาะ
จั่วบ่อ้าย
โอ้
อื
มัน
ม
มีแถบาดหัวเนาะโอ้ยแสบได้นี่
เลย
อ่าแก้บะบ่เพิ่นเอิ้นน่ะอ้าย
แซ่บแล้ว
โอ
เจ็ดวันบ่
้
อย่าติ้งได้
โดยโดย
เออมีแท้ปีกนกเจ้า
โอ้ โอ้ต้องเดือผัดบ่เข้าเนาะ
ผมหลายซ้ำเนาะ
อืม ผมผมหลายครับ
แสบนะนี่ทุกคนเลย
ผมไม่ตัด
แต่กระบาบเนาะแสบบ่นี่ อืม ดูสิเห็นเลือดบ่ได้เนาะทุกคนเลย เห็นได้แต่เลือดเป็ดเนาะว่ามักเฮ็ดมักกินเลือดแปลง
เลือกคนนี่บ่ปานใดบ่ตุสิ
เลือดคนบ่ปานไหนตุสิเห็นแล้วตุสิอยากอ่า
เป็นลมบ่หรือว่าเป็นอะไร <laughs>
อ่า ท่อแล้วเนาะแต่สิเนาะให้เลือดบ่ได้
เลือดออกบ่ตุชิดหรือว่าแนวใดคะ
ให้เลือดออกทางผู้ใดบ่มีไปเบิ่งเนาะฮะ มีด มีดแถบานนะกินนี่เห็นบ่
จ้าๆเนาะ
อืม
เป็นหยังเนาะเพราะว่าหัวมันตุ่มนี่อย่างน้อยหนึ่ง
เพราะว่า
นี่เนาะ
บางทีอาจจะอาจจะบาดตุ่มก็มีเป็นซิวเป็นหยังนะ
แม่ เป็นชื่อเป็นหยัง
อ่าและมีดแถถึงนั่นนึงก็เลือดนี่ตอนที่ยังที่เลือดมันจะสูดฉีดเนาะทุกคนเลย
เพราะว่าอัน
นั่นนะแต่ว่าอากาศมัน
อ่า
อากาศบดเนาะ
เนี่ย
แมน ถ้าเป็นคือว่านนี่แห้งบัวาเลยเนาะ
แท้ปีนกเลย
อากาศมันเย็นนะ
ทางเอื้อยสาเพิ่นอันก็บ่ได้อันนั้นเนาะพี่น้องบ่ได้ไปยืมตรงเด้อมาเนาะ
อ่า
โดยแม่น
อืม
ต้องเดินบ่เข้าพี่น้องเอ้ย ได้อยู่ดอกเนาะ
ที่ศึกษากำลังให้กำลังใจอยู่พี่น้อง
<laughs>
น่ากำลังจะลงผี
เพิ่นเอิ้นว่าเพิ่นเอิ้นว่าได้ออกนัวบ่
หลวงพี่กำลังสิทำบุญบ่
โดยโดยเอาเนาะสบายดีเด้อเนาะ
จั่วน้อยเนาะ ก็จะเป็นจั่วได้ทุกคนเลย อ่า
ได้ยิน ได้ยินเสียงอันตะบุญหัวหน้าบ่
โอ้เพิ่นบ่ได้มาได้ยาเอ้ย
มันว่าคันมาทันแล้วก็สิมาร่วมพิธี
โดยเพิ่นน่ะเพิ่นจะมาอันตอนเพิ่นอันนั้นพุ่นแหละเนาะ
ตอนนี้ รุ่นอยู่เนาะอ่ะว่าสิเท แล้วบ่เดี๋ยวตุชิตนี่บบก่อนตุชิตเห็นเลือดและญาติ อ่า สิเฮ็ดเป็นอ่าซอง ซองอ่า อี พี เอาเนาะทุกคนเอ้ย อี พี นี้ตุชิตจะจะได้จบก่อนเพราะว่ามันจะยาวเกินเนาะทุกคนเนาะ อ่ากา ก่อนอื่นหมดกะตุชิตก็ขอบมกขอบใจเนาะอ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบ้อทุกคนทุกคนเนาะที่คอยติดตามเลยก็ ให้กำลังใจตุชิตมาตลอดเนาะทุกคนเลยค่ะ ตุชิตก็บ่มีหยังเนาะนอกจากคำอวยพรเนาะ ที่ตุชิตจะให้คือในมื้อนี้ตุชิตก็ไปรับเอาอ่าไอ้สมบัติเพิ่นมาบวชเนาะก็ขออนุโมทนาบุญนำ เนาะก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ของตุชิตนั้น ได้บุญนำกันเนาะมื้อนี้เนาะทุกคนเอ่ย อ่าแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ของตุชิตนั้น มีความสุขหลายๆแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงเนาะทุกคนเลย ให้ร่ำให้รวยให้โชคให้มาน นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนเบ้อสุขุสุคนเนาะอ่าสุดท้ายทุกชิตก็ขอฝากน้ำเพื่อนพี่น้องเนาะ กาหลังจากที่เขาเบิ่งก็ขอให้ บ่ข้ามโฆษณาให้ตุชิตแน่เนาะแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ตุชิตแน่เด้อเพื่อ เป็นกำลังใจให้ตุชิตเฮ็ดคลิปต่อๆไปทุกคนเลย สุดท้ายท้ายสุดตุชิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ อ่า